การเจาะเลือดเนี่ยเป็นความสำคัญส่วนหนึ่งเพื่อให้คุณหมอได้ติดตามผลการรักษาได้คนไข้บางคนถ้าไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้เราจัดระบบนี้วิ่งเข้าตรงสู่ผู้ป่วยเลย
จะไปถามคุณหมอ ถ้าเกิดว่ามีคนไข้ติดเตียงแบบนี้จะมีโครงการที่ว่าจะไปเจาะเลือดที่บ้านไหม คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวครั้งนี้จะให้พยาบาลไปเจาะให้
ระบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ที่ต้องการที่จะลดความแออัดของโรงพยาบาลโดยให้บุคลากรทางสาธารณสุขตรงนี้ก็คือคลินิกแลบเราเพิ่มบทบาทเขาอีกนิดนึงคือให้มาเจาะเลือดที่บ้านผู้ป่วยเลยตามคำสั่งของแพทย์เห็นว่าที่โรงพยาบาลคือต้องไปรอคิวในการตรวจเลือดผู้ป่วยอาจจะเป็นผู้พิการหรือติดบ้านติดเตียงเนี่ยก็ไม่สะดวกในข้อมูลของเรามีคนไข้ติดเตียงเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยคลินิกที่เขามาเจาะเขาจะมีการเชื่อมข้อมูลไปกับโรงพยาบาลคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลก็จะดูผลแลบคนไข้ได้เลยค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้กับคลินิกเมื่อเทียบกับเอาคนไข้ไปโรงพยาบาลเนี่ยถูกกว่าครับผม
ในนโยบาย สามสิบ บาทของสปสชเนี่ยครับเราก็จะมีเรื่องของการเจาะเลือดที่คลินิกคนไข้สามารถถือใบสั่งตรวจของแพทย์เข้าไปที่คลินิกได้เลยโรงพยาบาลเนี่ยจะประสานงานกับทางคลินิกโดยให้ใบสั่งตรวจแล้วก็มาเจาะเลือดที่บ้านแบบวันนี้
แชร์เขาลื่นล้มแล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกเทียมค่ะ การที่นำทีมงานมาตรวจให้ดีใจค่ะ ที่ว่าเขารับรู้ถึงการที่เราพาคนไข้ไปหาหมอเอง มันจะลำบากแบบไหน ดีใจมากค่ะ
หลังจากฟัง feedback ของผู้ดูแลของผู้ป่วยแต่ละท่านก็จะเห็นว่าแบบจะค่อนข้างชอบในการบริการตรงนี้หนึ่งคือลดเวลาสองคือลดค่าใช้จ่ายซึ่งตอบโจทย์ในการที่จะให้บริการทางการแพทย์ในอนาคตครับ
หลังจากที่เราทำ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นี่ก็ต้องเรียนว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆพื้นที่ที่เราขยายไปเพราะว่ามันเนื่องจากว่าในพื้นที่ที่เราทำ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยเราจะมีกระจายกติกาตรงนี้เพิ่มขึ้นอย่างเดือนนี้เราจะประกาศอีกสามสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดจังหวัดนี้ก็สามารถก็จะขยายบริการตรงนี้ไปได้
ด้วยตัว โปรแลบ เองนะครับเป็นคลินิกเทคนิคการแพทย์นะครับที่เราให้บริการอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเห็นโครงการดีๆของสปสชเนี่ยสามารถไปเจาะเลือดที่บ้านได้เราจะเห็นว่าอย่างที่วันนี้เรามาเนี่ยจะพบว่าจะมีคนไข้ที่ยากในการที่จะไปโรงพยาบาลต่างๆอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เจาะเลือดเสร็จแล้วอะครับเราก็จะนำสิ่งส่งตรวจเนี่ยครับกลับไปที่แลบของเราเองเพื่อทำการตรวจวิเคราะห์หลังจากตรวจวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วจะส่งผลกลับมาที่โรงพยาบาลครับ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ว่าทางทีมงานเขาเห็นความสำคัญเกี่ยวกับว่าคนที่เป็นโรคแบบนี้นอนเตียงแบบนี้ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ค่ะ มันไม่เสียอะไร ตรงนี้ก็คือ support เราได้มากเลย เป็นบริการที่ดีมากค่ะ อยากให้มีแบบนี้ต่อไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผู้ป่วยหรือมีญาติหรือมีคนรู้จักติดเตียงไม่สามารถเดินทางได้เนี่ยก็กรุณาติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านไปรับบริการหรือโทรมาที่หนึ่งสามสามศูนย์ของเราเราก็จะประสานโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการให้มีบริการมาเจาะเลือดที่บ้านนะครับตามคำสั่งของแพทย์เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยต้องเรียนนะครับว่าคลินิกแลบทุกที่ที่เราให้บริการเนี่ยจะต้องเชื่อมกับโรงพยาบาลไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วไปทำงานได้นะครับไม่ใช่การจะมาเจาะได้ต้องเป็นการสั่งการจากแพทย์ดังนั้นเราจะต้องผูกคลินิกแลบกับโรงพยาบาลก่อนง่ายๆเลยนะครับท่านก็โรงพยาบาลที่ท่านไปบริการนั่นแหละครับท่านก็ถามคุณหมอเลยว่าถ้าครั้งหน้าคุณหมอสั่งเจาะเลือดเนี่ยจะขอบริการที่ให้มีคนไปเจาะเลือดที่บ้านจะได้หรือไม่หรือเราติดต่อมายังหนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้